ช่องปูเยี่ยมพารวย อ่ะมาพบกันตอนฝนตกอีกแล้วครับผม ตกทั้งวัน2 <laughs> ชั่วโมงมา2 ชั่วโมงมา2 ชั่วโมงมาก็อัดท่ามกลางสายฝนนี่แหละครับ พอดีแหละครับ ปู่เยี่ยมก็ ถึงฝนตกแดดออกก็ ถ่ายที่สตูดิโออย่างเดียวนะ ไม่ได้ไปตามกูรูอาจารย์ท่านผู้รู้ทิศเหนือทิศใต้ตะวัน ตกออก นะครับไปไกลๆ ค่าใช้จ่ายเยอะครับ50-60 กิโล100 กิโล20-30 โลอย่างนี้นะครับแต่ก็ดีอยู่หรอกนะ เราก็ชมตัวเลขเปรียบเทียบกันนะระหว่างกูรูท่านอื่นกับปู่เยี่ยมพารวย ว่าแนวทางการทำตัวเลขแตกต่างกันไหม แต่กูรูท่านอื่นท่านไม่ได้ แสดงสูตรให้เห็นนะครับผม ฉะนั้นใครอยากเรียนสูตรหวยเก่งๆก็มาที่ช่องปู่เยี่ยมพารวยกันเลยนะครับผม ทำให้ดูจับได้2 ตัวบน3 ตัวบน10 เม็ดเดียวหน่วยเม็ดเดียวแม่ อะไรอย่างขนาดนั้น อ่ะมี FC ถามมาแล้วครับว่า เอ้ปู่เยี่ยมคำนวณหวยเก่งจัง ปู่เยี่ยมถูกหวยบ่อยไหมคะ <laughs> เป็นคำถามที่ดีนะอยากรู้ ก็ปู่เยี่ยมไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่นะครับผม ปู่เยี่ยมชอบแนวคิดคิดเขียนเขียนทำทำไปอย่างนั้นแหละ นะสูตรทุกสูตรได้มาจาก ตัวเลขของเทพประจำดาวนพเคราะห์นะฮะ ท่านให้มานะไม่ใช่ผมไปรู้ไปเห็นมาแล้วเนี่ย ของให้มาอำนาจจากการเจริญวิปัสสนามนต์อิติปิโสถอยหลัง ถอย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 เนี่ย อิติปิโสถอยหลังสวดแล้วจะ เข้าไปเนรมิต เข้าไปยังโลกวิญญาณนะฮะ แล้วเราก็จะได้หลักสูตร แปลกๆใหม่ๆมาให้เห็นเขาเขียนให้ดูครับ เขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยเขียนก็ลงตัวปั๊บจำเอาสิครับก็นำมาไหม <laughs> เดี๋ยวจะว่าปู่เยี่ยมขี้โม้ตามดูกันเลยนะครับผม เราตามมาดูเราตามมาดูนะ สูตรนี้นะ เลขชายธง นะ ได้ตัวนี้แล้วก็ออกมาที่372 472 572 872 972 072เลขจะต้องมาตัวนี้3 ตัว ถ้าเลขเดินที่72นะ จะเดินมาอย่างนี้ งวดหน้าระวัง61งวดต่อไประวัง05ปู่เยี่ยมพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า ว่าจะตามอันไหมนะ อันเราก็ไม่กลัวเพราะว่ามันมี ทุกงวดทุกงวดอยู่นะ เรามาตามชมเลขชายธงนะ ปู่เยี่ยมทำให้ดูเลยนะ ตั้งแต่งวด05มานะชายธงกับรหัส369นะฮะ369โค้ดนะฮะ ดูลูกศรชี้นะครับผม ได้ตัวเลขที่89012นะเขียนไป5ตัวแล้วก็3 4 5 6 7เขียนไป5ตัวนะเลขออก05แล้วเรามาดูว่ามี94ไหม94มีช่องแรก ช่องที่2มีช่องที่3มีช่องที่4มีช่องสุดท้ายมี มันมีเข้าหมดทุกช่องนะฮะ ปัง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 กี่ช่อง5ช่องครับผม ใครกลัวมันผิดพลาดก็เอาช่องนี้ก็ได้89ใส่กับ34เนี่ยใครกลัวอีกก็เอา890ใส่กับ345หรือว่า8901ใส่กับ3456เนี่ยก็ยังปังอยู่นะครับผม สุดท้ายได้94ตัวเดียวออก หลักร้อยเอาตรงไหนใส่เอาตรงนี้นะครับผมมาร์กไว้แล้ว0 1 2 5 6 7จะเข้าหลักร้อยตัวหนึ่ง เข้าที่594นะ เข้าไหมนี่5นี่เห็นไหม594เข้านะ เรามาดู594นะฮะงวดนี้ รหัสเดินที่7นะฮะ7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ทางนี้ก็1ขาดไปก็6นะฮะเหลือ7 8 9 0 2 3 4 5มี83ไหมฮะมีทุกช่องเลยปัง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 นี่8ไล่ลงมายาวเลย ทางนี้ก็3ไล่ลงมายาวนะฮะเข้าที่83หลักร้อยคือ9 0 1 4 5 6นะฮะ เข้าที่583นะฮะ มีไหม5นี่มีนี่4 5 6 9 0 1หลักร้อยนะฮะ เรามาดูงวด583นะว่าจะเข้าตัวไหน งวดนี้นะฮะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5ไหนคนละฝ้ากันนะ ทอนลงมา6 7 8 9นะ1 2 3 4 6 7 8 1 2 3นี่ยังถูกอยู่นะ6 7 1 2 7แล้วก็1 2คิดว่างวดนี้จะต้องเข้าทุกห้องนะจนถึงห้องที่5ห้องที่5ก็คือ7กับ2นะนี่เห็นไหม7กับ2หลักร้อยคืออะไรครับใส่8ใส่9ใส่0ใส่3ใส่4ใส่5ถ้าใส่ขนาดนี้แล้วมันจะไปไหนนะฮะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ไหมนะ3 4 5 8 9 0ถูกไหมถูกไหม ถูกต้องนะ3 4 5 8 9 0จะต้องไปที่3 7 2 8 7 2 4 7 2 9 7 2 5 7 2 0 7 2อ้าวงวดที่ผ่านมามันถูกไหมอย่าสงสัยถามกันนะฮะ เรามาดูงวด17นะฮะ17เลขรหัส369นะฮะ เดินที่0นะฮะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 5 6 7 8นะ เข้าทุกห้องนะออก17แล้วไปออก05เห็นไหม นี่0นี่5ห้องสุดท้ายก็ยังเข้าหลักร้อย2 3 4 7 8 9นะฮะ405เข้าไหมนี่เข้าตัวนี้นะ405หลักร้อยปู่เยี่ยมวาง6ตัวนะ ที่วาง6ตัวเพราะว่าเราได้หน่วย10มาแค่คู่เดียวนะฮะ เราลงทุนไป6เม็ดก็จะเป็นอะไรนะฮะ ได้ตัวนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่าเลขชายธงนะฮะ เลขชายธงมี2แบบนะฮะ แบบนี้กับแบบนี้นะฮะ แบบนี้ปู่เยี่ยมเดินจากหลักหน่วยไปเลยนะ7 4 1 7ก็7 8 9 0 2 3 4 5 6เดินลงมาเหลือ05เหมือนกันนะฮะ สูตรนี้ก็เริ่ม405ก็เริ่มที่5นะ5 6 7 8 9 0 1 2 3 4เลขเหลือลงมาที่9กับ4ออก5 9 4 5 9 4ก็ เดินลงมานะเหลือ8กับ3ออก5 8 3นะ5 8 3นะ สุดท้าย ปู่เยี่ยมเหลือที่7กับ2นะงวดนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจก็6กับ7 1กับ2นะ6 1 6 2 7 1 7 2ไปอย่างนี้ก็ได้นะจับผสมกันเลย หรือใครจะเอาห้องนี้ก็ได้หรือใครจะเอาห้องนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่าปู่เยี่ยมชอบเม็ดเดียวที่7กับ2 7กับ2หลักร้อยมา ชุดเดียวกันนะครับผม อันนี้ทำสองแบบก็ได้สองแบบ ปู่เยี่ยมกำลังจะบอกว่าเลขชายธง เดินโดยรหัส369นะฮะ กับเดินโดยหลักหน่วยนะมีเหมือนกันนะฮะใช้ได้นะครับผมFC แฟนช่อง จะบอกปู่เยี่ยมว่า มันอันหมดแล้วมันเต็มหมดแล้วทำไม72มาดังแรงเหลือเกินนะ เลขเดินตามสูตรนะครับผม ถ้าเลขเดินตามสูตรอย่างนี้ถ้ามันไม่มาก็เป็นเรื่องของมันถ้ามันเป็นเรื่องมาถือว่าสูตรมันแข็งสูตรมันเก่ง ปู่เยี่ยมไม่ได้เก่งนะจะบอกให้แต่เจ้าสูตรมันเก่ง แต่ปู่เยี่ยม เก่งตรงที่เข้าไปรู้ไปเห็น สูตรของมันเท่านั้นเองนะไม่ได้คิดนะครับผม ไม่ได้คิดให้ยากเปลืองสมองเปลืองเวลาเปลืองอะไร นะฮะได้จาก มิติ ในรูปแบบที่ สนุกสนานกันแล้วกันนะครับผม อ่ะ งวดนี้ปู่เยี่ยมการันตีว่าน่าจะมาที่72นะฮะมั่นใจชัวร์นะฮะ เหมือนงวดที่แล้ว ถ้ามีคนถามว่าปู่เยี่ยมมันออก72แล้วมันจะออกอะไรนะงวดต่อไป เลขยังไม่ออกนะถ้ามันออก72มันก็จะไปออกที่16ต่อ ถ้าออก16แล้วมันจะออกไปที่05ต่อนะมันรออยู่แล้ว อยู่ในชุดเลขแจ้งเกิดนะ เลขของปู่เยี่ยมมันจะบอกล่วงหน้าถึง2 งวด3 งวดได้นะฮะ บอกถอยหลัง2 งวดบอกงวดออกแล้วปัจจุบัน1 งวดแล้วบอกงวดเดินหน้าอีก2 งวด สูตรนั้นมีนะฮะ มีข้อสังเกตดูอยู่ ก็ตามกันดูนะครับว่ามันจะถูกต้องไหมนะฮะ เราก็มารอผลกันนะครับผมรอผลรอผล รอผลนะฮะ รอผลตัดสินกัน รอผลตัดสินในงวดวันที่1 กันยายน 2565นะครับผม ว่า6 ชุด3 ตัวบนที่ปู่เยี่ยมลงไว้นี้จะมาได้ไหมนะฮะมาที่ชุดไหนนะฮะ อ้าว572 072สวยนะครับผม472 972สวยนะฮะ372 872ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านมีโอกาส ไปหยิบลอตเตอรี่นะ2-3 วันลงแผงปุ๊บหยิบปุ๊บเลยนะ รัวๆเม้นๆกันมาเลยว่าได้ตัวไหนบ้างนะจะได้รางวัลที่1ไหม จะได้แบ่งปู่เยี่ยมใช้มั่งนะครับผม หมดเวลาพอดีครับสำหรับวันฝนตก นะฮะฝนก็ตกฝนก็ตกอ้าวอำลาพาจากนะครับ มีไม่อดหมดไม่มีกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ